สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาใส่ เบ็ดนะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับเราใส่เป็นเหยื่อใส่เดือนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจังไป ไต่เขียดมาใส่นะครับ มองหลังมองให้งานนะครับ อะไรให้เรากินสับ มีทั้งเบ็ดขั้นแล้วก็เบ็ดมัดนะครับเฮ็ดเบ็ดแบบสายมัดน้ำมันน้ำหยาเลย เดี๋ยวติดตามกันเลยครับ ก็เป็นคลองน้ำนะครับนี่ครับหลังหมองเห็นงานนะครับ ใส่ไปเสียบไปเลย นี่ครับ ติดตามความเชื่อโบราณกันที่ว่า ปลาขึ้นมาไข่นะครับ เดี๋ยวผมมาหากิน เสียงเขียดห้องนะครับบรรยากาศบ้านห้อง ลืมเอาขาตั้งกล้องมานำนะครับ เบิ่งยากเนี่ยครับ ใส่กี่เดือนนี่ใส่ฮอดดินเลยครับ ใส่เดี๋ยวจักสิหาเห็นบูยามยาม ไหมสวยอยู่ครับ ไม้สวยครับนี่ครับทางน้ำลง นี่ สวยครับสวยอยู่ นี่เป็นเบ็ดสายเขานะครับนี่ เขากับมัดใส่กับต้นจาก ปล่อยเลยครับ เอา ถึกปลานะครับ ปลาใส่งามเลยครับ นี่ครับ สวยสวยครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็อยู่ สนามกอล์ฟนะครับกำลังมองเห็นงานนะครับ มายามเบ็ด ไปเบิ่งกันเลย จะเป็นหนองสนามกอล์ฟนะครับ อ้าว หลังแรกมา หมานแล้วครับ บาด ใส่สวยครับ นี่ หมุนตรุนตรุนเลย <laughs> ใส่เบ็ดไว้ 10 หลังนะครับ เป็นจั่งใด คือมิดจีดี โอ้ย หลุดไปแล้วครับ หลังนี้คือดึงเข้าฝั่ง ดึงก็ได้ครับ ปลาดึงบ่ โอ้ย บ่อยู่แล้วครับ หลังนี้เงียบเลยครับ หลังนี้กินไปเมื่อคืนนะครับ ก็ได้ปลาไปตัวหนึ่ง เขียดซิ่ง เขียดซิ่ง ดิ้นดึงดึง มีแต่ร่องรอยนะครับ การต่อสู้ แต่ปลาบ่อยู่แล้ว หลังนี้ก็ดีขึ้นมาทางฝาก ร้อนอีกแล้ว โอ้ หมานตัวครับ หลังสุดท้ายนี่ โอ้ย ดิ้นถ่าตั้งแต่เด็กขึ้นเลยบ่นี่ นู่นน่ะ นู่นน่ะครับ อู้ ตัวใหญ่เลย สวยเลยครับตัวนี้ นะ เอ้ย ขนาด เอาขนาดอยู่ครับ ปลาหมุนครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสุก หมาน หมานนะครับ หมานแล้ว เจ้านี่ อยู่ดึบๆ เลย ครับ เออ ใส่สวยๆ ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ครับ คอใส่สวยครับ
สำหรับคืนนี้นะครับ
ใส่ แมตช์นี้
เลยครับ เฮาก็ได้ปลาสี่ตัวนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ